ส้มจ๋อยถึงเมืองกรุงเก่าแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยววัดเก่ากันนะ
ส้มเอ็งคิดเบิ่ง หัวพระนี่อยู่มาดนปานใดแล้ว รากไม้ถึงได้พันกันแน่นปานนี้
นั่นน่ะสิ คนโดนหลายเติบ
วัดนี่พังขนาดนี่ยังเหลือเค้าโครงความสวยงามไว้ได้เยอะแท้
ฝีมือคนสมัยก่อนนี่สุดยอดจริงๆ
ป๊าด เจดีย์นี่คือสูงแท้ว่าส้ม เขาสร้างได้ยังไง
ช่างที่สร้างนี่ต้องมีทั้งฝีมือและแรงศรัทธามาก
นี่เป็นวัดพนัญเชิงวรวิหาร นอกจากคนไทยที่เลื่อมใส คนจีนก็มาไหว้กันเยอะมากนะ
พระองค์ใหญ่จริงๆ นับถือความสามารถของคนสร้างจริงๆ
แม่นและแถวนี้ก็ตกแต่งงามขนาดนัก
ส้ม ยายกินอะไรน่ะ
ยายว่าก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา เห็นแล้วอยากกินด้วยเลย
เขาว่ามาเที่ยวอยุธยาแล้ว ต้องซื้อสายไหมกลับไปฝากที่บ้านกัน
ร้านไหนล่ะ
เหมือนเหนื่อยกันบ่ ส้มกับจ๋อย มา มาขึ้นรถกัน เตรียมกลับบ้านกันได้แล้ว
ส้มของฝากยายคือนักแท้ จะบ่มีบ่องจะนอนละ
เออ น่า ของนี่ยายก็ซื้อไปไว้ให้ลาวทั้งนั้นแหละ